สวัสดีค่ะทุกคน เราก็มาตกแต่ง apartment กันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่อยู่ก็คือ address ด้านซ้ายมือบนเลยนะคะ เป็น apartment ที่เราก็ชอบนะ เพราะว่ามันเล็กดี แล้ว ตัวความสูงของผนังเนี่ยนะคะ มันก็เป็นความสูงระดับเตี้ยสุดใช่ไหม เราก็ชอบแต่งบ้านที่แบบความสูงผนังมันระดับนี้เนอะ มันดูแบบไม่โล่งเกินไปดีเวลาเราตกแต่งอะไรลงไปนะคะ ก็ apartment เนี่ยมันก็เป็นขนาดเล็กใช่ไหมคะ ห้องเนี้ยเราก็เลยวาง floor plan ว่าฉันน่ะจะเอาห้องน้ำ1ห้อง ห้องนอน1ห้องก็พอนะคะ เป็นแบบสตูดิโอ apartment ใช่ปะเขาเรียกว่าสตูดิโอไหมแบบห้องเดียวอะไรอย่างเงี้ย one bedroom อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยก็ตอนแรกก็แอบคิดว่าจะทำเป็น ensuite bathroom ดีไหม แต่ถ้าสมมุติว่าซิมคุณเกิดชวนเพื่อนมาเพื่อนก็จะต้องเดินผ่านห้องนอนไปห้องน้ำมันก็จะดูแบบแปลกๆป้ามีคนมาเข้าห้องนอนเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยทำเป็นห้องนอนกับห้องน้ำแล้วก็มี hallway กั้นไว้นะคะ แต่ว่า access ระหว่างเจ้าของบ้านสู่ห้องน้ำก็จะใกล้นะ ไม่ได้ไกลคือใน floor plan อื่น ไม่ใช่อื่นสิ ในห้องอื่นหรือว่าในอันเก่าเนี่ย มันก็จะต้องแบบมีพื้นที่ในการเดินใช่ปะ คุณลองนึกนะ ถ้าสมมุติว่าคุณตื่นมาตอนกลางคืนน่ะ แล้วคุณต้องเดินผ่านห้องรับแขก ห้องทานข้าว ห้องนั่งเล่น เพื่อที่จะไปฉี่ในห้องน้ำอ่ะ มันก็ดูแบบ เอ้ย มันก็แปลกๆป่ะ เราก็เลยโอเค งั้นเราวาง floor plan แบบนี้แล้วกันนะคะ แล้ว apartment นี้นะคะ เราก็อยากตกแต่งอะไรที่มันดูแบบง่ายๆอ่ะคุณ ไม่ได้แบบ จะพูดยังไงดีอ่ะ คือง่ายต่อการสร้างอ่ะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรที่แบบวิลิศมาหราแบบเทคนิคอะไรต่างๆ นานา detail เยอะ คือเราก็แค่อยากจะแบบหยิบวางหยิบวางหยิบวางดูนะคะ ก็คืออยากทำนะทุกคนไม่ได้ว่าไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย เพราะว่าขี้เกียจหรืออะไรนะคะ เราแค่อยากทำสิ่งนี้นะคะ คือ สถานที่เนี้ยมันก็ชื่อ Chic Street ใช่ไหมคะ <laughs> เราก็เลยแต่งมันให้เป็นแบบ Unchic Street อ่ะ เขาใช้คำว่า unchic หรือเปล่าอ่ะ ดิฉันก็ไม่มั่นในภาษาอันนี้เหมือนกันนะคะ แต่ก็เล่นคำไปแล้วกันเนาะ ถ้าเหมือนแบบจากความชิคสู่ความแบบไม่ชิคอะ ก็ธรรมดาไม่ได้ดูtrendy อะไร ก็จะเป็นสีหลักๆของ apartment นี้นะคะ เราก็จะเล่นเป็นสีน้ำตาล แล้วเราก็หา accent color อีกสีหนึ่งมาเล่นด้วยดีกว่า มันจะได้ไม่ดูแบบน้ำตาลจ๋าเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไปเห็นพรมตรงทางเดินของ apartment นี้ใช่ไหมคะ มันก็เป็นพรมสีเขียว เราก็เลยงั้นเอาเป็นโทนสีเขียวเข้ามาช่วยให้เป็นแบบสีที่มันดูแฟนซีตัดสายตาขึ้นมากับ apartment นี้นะคะ apartment นี้ก็เลยจะกลายเป็น apartment ที่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีแซมๆของสีเขียวนะคะทุกคน ก็คือเราอะสร้างอะไรที่มันแบบต้องใช้มันสมองและสองมือเยอะมาก แล้วก็ปุ่ม Alt บนคีย์บอร์ดของดิฉันก็คือบอบช้ำมาก เราก็เลยอยากลองมาสร้างอะไรที่แบบ จับวางง่ายๆดูนะคะอันนี้คือตั้งใจนะทุกคนทำให้มันดูแบบไม่ได้ใหม่มากไม่ได้แบบ trendy หรืออะไรมากนะคะแต่ว่าพอเราแต่ง apartment นี้เสร็จแล้วอ่ะก็แอบอยากจะได้แบบ apartment แบบมินิมอลอ่ะแบบขาวๆไม้ๆอย่างเงี้ยคุณเดี๋ยวมันจะต้องมีแน่นอนนะคะแล้ววันที่เราทำ apartment เนี้ยมันก็ใกล้กับวันที่จะอัปเดตใหญ่ก็คือจะมีผนังโค้งเข้ามาใช่ไหมคะสายสร้างทั้งหลายแล้วก็ใกล้กับวันที่เกม Play Expansion Pack ของ High School เนี่ยมันจะออกแล้วนะคะคือตอนนี้เราก็ไม่ได้มีสต็อก ตัวเป็น Let's Play พวก Short Lifespan เนี่ยหรือว่าจะเป็น Not So Berry ก็คือไม่มีเล่นอะไรเก็บสต็อกไว้แล้วเพราะเราหยุดเล่นเลยพอเรารู้ว่าการอัปเดตใหม่เนี่ยมันจะมีการถ่ายเซลฟี่เข้ามาดิฉันก็หยุดเล่นเลยเพราะอยากได้รูปเซลฟี่คุณใน Short Lifespan ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปติดตามได้นะมันเป็นการเล่น gameplay ที่อายุขัยของซิมสั้นก็คือเกิดเร็วตายเร็วเป็น toddler อยู่วันเดียว2วันอย่างเงี้ยคุณโตแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นในสไตล์ของ Rags to Riches ก็คือจะรวยเมื่อไหร่คะ <laughs> ทำงานยังไม่ทันเลื่อนขั้นเลยจะตายแล้วค่ะตอนนี้แล้วประเด็นก็คือ Generation 1อ่ะคุณโตเกียวอ่ะชีก็หัวงอกแล้วไงดิฉันไม่กล้าเข้า save file นั้นไปทำอะไรแต่อย่างใดเลยเพราะว่ากลัวเข้าไปแล้วแบบชีตุยเย่อะคือเกมนี้มันบอกไม่ได้จริงๆนะ unpredictable มากเลยว่าแบบซิมของคุณจะตุยเมื่อไหร่ใช่ไหมเราก็เลยเอ้ยเก็บไว้ก่อนดีกว่ากับ Not So Berry ก็ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะคะเพราะว่าอยากจะให้พวกอัปเดตอะไรมันอัพให้เสร็จก่อนนะแล้วก็ใจเราก็พอแพ็คใหม่ออกมาคือเราก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ pre-order ไปเพราะว่าอยากได้ของ3ชิ้นใช่ไหม <laughs> เราอ่ะก็เลยอยากทำรีวิวแล้วก็ gameplay ต่างๆไป explore ใน expansion pack นั้นสักระยะหนึ่งนะคะแต่ว่า gameplay หรือ challenge ที่เราเล่นอยู่ในช่องของเราเนี้ยเราก็จะกลับมาเล่นแน่นอนนะทุกคนเราไม่ทิ้งแน่นอนเพราะเราคิดถึงเขามากเราอยากเล่นกับเขามากนะคะแต่ว่าเราก็รอให้การอัปเดตต่างๆนะมันอัปเดตไปก่อนเนอะเราจะได้แบบไม่ตกยุคกับเขานะซิมของเราตอนนี้นะคะ apartment นี้เราก็ แบ่ง floor plan แบบนี้นะคะพอคุณเดินเข้ามาใช่ปะคุณก็จะเห็นว่ามีห้องครัวเรียงด้วย dining table dining space แล้วก็ต่อด้วย living room นะคะแล้วก็ โซนด้านหลังของ living room เนี่ยก็จะเป็นโซน working space เล็กๆนะคะก็คือมีตู้หนังสือมีคอมอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกไปว่าอยากแต่งอะไรที่มันง่ายๆนะคะก็คือไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือพิเศษเขาจะเรียกพิเศษไหมคะ <laughs> เพราะมันน้อยมากก็คือแพ็คที่ที่ฉันใช้มันน้อยมากมันมีแค่ base game แล้วก็ City Living แค่2แพ็คนี้เท่านั้นเลยทุกคนถ้าทุกคนมีแค่2แพ็คเนี้ยทุกคนก็สามารถโหลดไปเล่นได้เลยนะคะแล้วตอนเราอะอัพ ห้องเนี้ยเข้าคือถ้าเป็น apartment มันจะเรียกเป็นห้องใช่ไหมมันจะไม่ได้เรียกเป็นแบบ residential หรือว่า community lot ใดๆใช่ปะมันจะอยู่ใน type ของคำว่าห้องใช่ไหมคะ room อย่างเงี้ยนะเราอะตอนแรกมันก็อัพไม่ขึ้นไงเราก็แบบไปหาข้อมูลมาอ๋อมันต้องทุบผนังก่อนไม่เคยอัพพวกห้องอะไรพวกนี้ขึ้นแบบแกลเลอรี่เลยก็เลยแบบเบอร์เบอร์บ้าๆนะทุกคนมันต้องทุบผนังออกไปเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคะเหมือนเกมมันจะนับ สมมุติว่าเนี่ยโซนห้องนอนนะเกมมันจะนับว่านั่นนะคือ1ห้องใช่ไหมห้องน้ำมันก็จะนับว่านั่นนะคือ1ห้องโซน living space ตรงเนี้ยมันก็จะนับว่านี่คือ1ห้องแปลว่าเราต้องอัพทั้งหมด3ห้องลงไปซึ่งมันก็ดูแบบเปลืองเนื้อที่ใช้สอยบนแกลเลอรี่มากๆเลยแล้วมันก็จะดูไม่ค่อยเป็นแบบ category เท่าไหร่เราก็เลยทำการทุบผนังอะค่ะอย่างเช่นผนังห้องนอนเราก็ทุบออกอันหนึ่งใช่ปะคะแล้วก็ผนังห้องน้ำอันผนังทุกอย่างที่กั้นเป็นห้องเราทุบออกอย่างละอันนะคะแล้วเราอ่ะก็วาดผนังใหม่บนพื้นที่โล่งๆอะค่ะแล้วเราก็กด move ผนังนั้นไปแทนที่ผนังที่เราทุบคุณคิดออกไหมเราไม่ได้ลากต่อกันน่ะเกมมันจะไม่นับว่ามันเป็นห้องนะคะแล้วถ้าคุณถามว่าดิฉันรู้เทคนิคนี้ได้ยังไงก็คือดิฉันน่ะแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ทำช่องอะแล้วเล่นกับไอ้อะไรนะ Tiny Living อะมันก็จะมี tier ของความเป็น small house ใช่ปะถ้าคุณทำแบบเนี้ย <laughs> บ้านมันจะไม่นับ tiles ไงมันจะไม่นับว่าพอมันไม่นับเป็นห้องอะพื้นที่ใช้พื้นที่ที่คุณใช้อะมันก็จะไม่นับรวมค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะได้ micro home สำหรับซิม8ตัวอย่างเงี้ยทุกคนเป็นไงเกมมันสู้เราก็สู้เกมกลับใช่ปะ <laughs> ช่องโหว่ของ system ที่ฉันก็เล่นให้สุดแต่ว่ามาทำช่องแล้วเราก็ลองแบบ respect the rule นิดนึงเนาะ <laughs> respect เกมเขานิดนึงไม่ใช่ก็แบบไปสู้เขากลับตลอดนะคะนั่นแหละค่ะก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการอัพห้องลงแกลเลอรี่นะคะซึ่งเราก็ลองโหลดเข้ามาแล้วก็ลองวางแล้วก็คือแบบ เป๊ะค่ะทุกคน <laughs> บอกได้เลยว่าเป๊ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะใช่เลย เพราะว่าเราจะทำ apartment หลังนี้นะคะ ให้มันเป็นสีน้ำตาลสิ่งที่พูดมาทั้งหมดก็แทบจะไม่เกี่ยวอะไรกับการสร้างในคลิปนี้เลยนะคะ เพราะมันก็ อย่างที่บอกไปว่าเป็นสไตล์สีน้ำตาลใช่ไหมแต่ว่าห้องนอนตอนแรกอะเรามาเจอเตียงของ City Living อันเนี้ยเราดูผ้าห่มมันจิกุนผ้าห่มมันน่าเอาหน้าลงไปแก้มเนี่ยลงไปไถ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 ซะเหลือเกินนะเพราะว่ามันดูนุ่มมากเลยใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนนะเพราะเรา มันพอมันมีไอ้ขื่อขึ้นมาที่มันขุงขึงขุงขึงมุ้งอะคุณมุ้งมุ้งหรือเปล่า มุ้งหรือผ้าม่านวะตรงนั้นนะคุณที่มันเป็นเชียร์เป็นแบบผ้าแบบบางๆใช่ปะคะมันก็จะดูแบบเอ้ย ไม่รู้สิเราดูแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันดูห้องมันก็เล็กแล้วห้องมันก็เหลี่ยมอะไรเงี้ยสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนเตียงนะคะแล้วก็หาแบบ cushion เป็นหรือว่าพุฟอะไรเงี้ยเนาะไว้ตรงปลายเตียงแบบริมหน้าต่างเผื่อซิมมานั่งชิลๆมองวิวนะคะตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนเตียงนะคะก็เป็นเตียงอันนี้เป็น sheet bed เป็นสีขาวปกติเลยนะคะแล้วก็ติดม่านให้กับบ้านหลังนี้นะคะทุกคนเนี่ย apartment เล็กๆอะมันก็ดูแบบโอเคเลยนะสำหรับการเข้าอยู่ของซิมอะไอ้ไม้อันนั้นอะเราก็แบบแอบอยากใช้ไงแต่ว่าพอสุดท้ายพอใส่วอลเปเปอร์สีวอลเปเปอร์เข้าไปแล้วมันก็ดูแบบแอบเยอะไปนิดนึงทำให้ห้องดูแคบไปเราก็เลยไปตีเขาออกนะคะแล้วก็ติดพวกไฟติดผนังอะไรอย่างเงี้ยนะคุณแล้วก็เดี๋ยวจะ มาเปลี่ยนไฟห้อยเพดานด้วยนะคะ ไม่ได้ใช้ saucer light นะบ้านหลังนี้นะ แต่ว่าไม่ใช่บ้านสิ apartment หลังเนี้ยก็มีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมีเตาผิงด้วย ก็ไม่รู้ว่าเขา allow หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาอนุญาตหรือเปล่าว่าการมีเตาผิงใน apartment มันควรไหมอะมันจะแบบสร้างฟืนสร้างไฟให้กับสถานที่อยู่นี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนไฟแล้วนะคะ แบบที่บอกในห้องครัวแล้วก็ใช้เป็นไฟห้อยๆอันนี้นะคะ ต่อสิคะดิฉันเลือกอยู่ค่ะทุกคนก็ห้อยลงไปนะคะ apartment นี้เรายังไม่ได้พาโอ้ยดิฉันพาซิมมา play test เลยนะคะทุกคนถ้าใครไป play test แล้วติดขัดตรงไหนก็ทุบได้เลยนะคะ ไม่เกี่ยงเพราะว่ามันดูเล็กใช่ไหมแล้วดิฉันก็ยัดทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> ยัดมันลงไปค่ะ เท่าที่จะยัดได้ใช่ไหมคะ ก็รบกวนด้วยละกันนะคะ ถ้ามันติดขัดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าคุณชอบ apartment ที่มันสร้างง่ายๆสบายๆแบบนี้ก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ